สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับชาวโลกทุกท่านนะครับกลับมาอีกครั้งกับ linedoball นะครับผมห่างหายไปนานแล้วครับเพราะช่วงนี้ก็จะเว้นช่วงอัดคลิปอยู่นะครับก็ยังไงฝากขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็จะมาเล่ากันถึงข่าวบอลอีกเหมือนเคยนะครับผมสำหรับข่าวในวันนี้นะครับเฮอร์เนสนะครับเชื้อโควิด19 เชื่อโควิด19 จะทำตลาดซื้อขายร่วงนะครับยากจะมีดีล 100 ล้านนะครับผม อูลี่นะครับผมเฮอร์เนสนะครับประธานกิตติมศักดิ์ของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเชื่อว่า จากปัญหาไวรัสโควิด -19 นะครับโคโรนาที่กำลังแพร่ระบาดนะครับจะส่งผลต่อ กระทบต่อการตลาดนะครับซื้อขายของนักเตะซึ่งทำให้ยากนะครับที่จะมีการดีลซื้อขายที่แพงกว่า100ล้านยูโรนะครับในช่วง 2-3 ปีนี้นะครับผมจากปัญหาโควิด -19 นะครับที่กำลังเล่นงานโลกในตอนนี้นะครับผมทำให้วงการฟุตบอลนะครับโดยผลกระทบอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับผม บุนเดสลีกานะครับต้องระงับการแข่งขณะที่สโมสรต่างๆนะครับอย่างเช่นบาเยิร์นนะครับและ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับต่างมีมาตรการลดเงินเดือนบุคลากรในทีมนะครับเพื่อไปช่วยลูกจ้างนะครับที่ขาดรายได้จากการไม่มีเกมแข่งนะครับผม จากนี้นะครับเรื่องที่ยังต้องติดตามกันต่อไปคือการกลับมาลงเล่นได้เมื่อไหร่นะครับเรื่อง ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดต่างๆนะครับจำนวนรายได้ที่ลดลงจากการแข่งขันนะครับหรือเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะนะครับผมเฮอร์เนสได้ให้ความเห็นกับคิกเกอร์ว่านะครับผมนึกไม่ออกเลยว่าจะมีการซื้อขาย100ล้าน ยูโรนะครับในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผมและตลาดซื้อขายมันจะตกนะครับจำนวนเงินต่างๆมันจะยังไม่ฟื้นนะครับไปอยู่ในระดับเดียวกับช่วงก่อนหน้านี้ภายใน 2-3 ปีนะครับผมและ เพราะทุกประเทศได้รับผลกระทบนะครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่ามันจะเป็นโลกใหม่ใบใหม่ของฟุตบอลก็เป็นได้นะครับผมก็เป็นคำกล่าวของเฮอร์เนสนะครับสำหรับ ในวิกฤตของโควิด -19 นะครับที่เรากำลังจะมาถึงซึ่งเขาได้คาดการณ์ไว้ว่าใน 2-3 ปีที่จะถึงนี้อาจจะไม่มีการดิวนักเตะถึง100ล้านยูโรได้นะครับผมก็ อาจจะไม่มีการซื้อตัวนักเตะถึงเกิน100ล้านได้นะครับอาจจะเป็นนักเตะที่ราคาเบาๆนะครับผมอันนี้ก็เป็นข่าวแรกของ linedoball นะครับผมแล้วยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับคลิปต่อไปด้วยนะครับผมแล้วยังไงกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอบคุณมากครับ
KICKOFFWIN เว็บฟุตบอลที่ดีที่สุด ดูบอลฟรี คู่เดือดทุกแมตช์ ฝากถอนรวดเร็ว มั่นคง ตลอด 24 ชั่วโมง แอดไลน์มาเลยที่นี่ @kw89